เน้นแถวตาอ่ะหนึ่งสองสามไป นี่ครับ แล้วเดี๋ยวถ้าปิดในสามสองหนึ่ง
สามสอง โอเคสวยพี่อยากผมอยากได้กระโดดเข่า
เข่าลอย
เป็นโอเคได้ครับ โอเคพร้อมครับสามสองไป
สวย
สวยสวยครับได้
เอาสองก้ามนะครับ ขอบคุณมากครับ บ้านได้ บ้านได้
ไอ้ อ่ะอ่ะ บุกก่อนบุกก่อน
ตั้งเหรอ แป๊บนึงนะครับพี่บอลเดินหน้ามาสองเก้าครับ ขยับทางนี้นิดเดียว หนึ่งสองสาม โอเคเอาท่าไหนอีกพี่ อันนี้ครึ่งตัวนะ หนึ่งสองสามแป๊บนึงครับค้างไว้ หนึ่งสองสาม โอเค